ทุกคนตอนนี้ MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น 35 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในตัวคอนเทนต์ของ หุ้นอีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นการรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็สรุปข้อมูลของ ปันผลทั้งหมดของผมนะครับในปี 2024 ที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนเลยกันนะครับ ว่าเนื่องจากว่าตัว คลิปนี้นะครับอาจจะมีการออกที่เลทไปบ้างนะครับ เนื่องจากว่าพอปีใหม่แล้วก็มีกิจกรรมที่ต้องทำเยอะมากนะครับ เพิ่งจะว่างมาทำข้อมูลตรงนี้เนอะยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มคลิปกันนะครับ ผมขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับ แล้วก็แนะนำการลงทุนไม่ได้นะ ผมทำเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับคนที่ อาจจะมองว่าการเก็บหุ้นปันผลเนี่ยเป็นหนึ่งในการสร้างสินทรัพย์ การสร้างแบบเงินหรือ passive income หรือความมั่งคั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ หวังว่ามันจะเป็นหนึ่งในไอเดียแล้วกันเนอะที่จะแชร์ร่วมกันว่าอาจจะมีทางเลือกนะครับกับคนที่ชอบหุ้นเนี่ย แบบนี้ได้ด้วยเนอะอ่ะมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวพอร์ตผมนะครับตัวแรกเลยนะครับ ผมจัดอันดับนะครับตามเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะแต่ว่าบอกกันเลยว่าหมายเหตุอย่างหนึ่งเลยคือเปอร์เซ็นต์อันนี้เองนะครับเป็นราคาที่เทียบกับราคาที่ผมถือนะทุกคนนะเป็นราคาที่ผมถือนะครับก็คืออาจจะมีการแกว่งขึ้นแกว่งลงได้นิดหนึ่งกับราคาในปัจจุบันของกระดานเทรดเนาะนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมเอาราคาในกระดานในตลาดเลยอะราคามันจะแกว่งเยอะเนาะผมก็ขออนุญาตเอาเป็นราคาที่ผมถือแล้วกันเนาะอ่ะเริ่มจากตัวแรกนะครับที่มีเปอร์เซ็นต์ปันผลสูงที่สุดเลยทุกคนก็คือปีที่ผ่านมานะปีล่าสุดนะครับก็คือตัวของ SCBX ทุกคนหรือหุ้น SCB นะครับก็คือตอนนี้ผมได้ปันผลมา2รอบทุกคนนะครับรอบที่1ก็คือเดือน3นะครับ จ่ายผลอยู่ที่ 7.84 บาทนะครับแล้วก็เดือน9นะครับจ่ายอยู่ที่2บาทต่อหุ้นนะผมมี11หุ้นนะครับก็ได้ประมาณสัก110บาทนะครับเมื่อเทียบกับตัวที่มูลค่าที่ผมถือเนอะ ผลตอบแทนอยู่ที่ 9.66% ทุกคนถือว่าอันดับ1นะสูงสุดเลยก็ที่ผ่านมาคือปีเรียกว่าปีที่แล้วแล้วกันเนอะ SCB เป็นธนาคารที่จ่ายผลสูงมากนะครับก็คือกลายเป็นว่าเป็น top list เลยแหละแล้วก็ทำให้ตัวของราคาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะทุกคนถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจที่จะซื้อในเวลานี้เลยเนี่ยผมเชื่อว่าผลตอบแทนน่าจะไม่ถึง9หรอกนะครับเพราะว่าตัวราคามันปรับขึ้นมาเยอะแล้วยังไงก็ดูจังหวะในการซื้อให้ดีแล้วกันนะครับนะ มา ตัวที่2ทุกคนนะครับก็คือเป็นกลุ่มยังเป็นหุ้นกลุ่มการเงินแล้วกันนะกลุ่มการเงินนะครับก็คือตัวของ Tisco หุ้น Tisco นะครับ มีจ่ายมา2รอบทุกคนก็คือมีรอบเดือน4นะครับประมาณ 5.75 นะครับแล้วก็เดือน9นะครับประมาณ2บาทนะครับผมได้ทั้งหมดประมาณ775บาททุกคนนะครับตีเป็นผลตอบแทนที่ 6.64 ทุกคน ก็ถือว่าสูงมากทุกคน แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่า Tisco เป็นหุ้นแบบ top list เลยนะครับ แล้วก็ราคาแข็งมากทุกคน แทบไม่ลงเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าปันผลที่เขาจ่ายอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จ่ายในราคาที่สูงมาก แล้วก็เปอร์เซ็นต์สูงเห็นปะคือ 8% 8.5% ขึ้นเนี่ยถือว่าจ่ายเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในกลุ่ม watchlist หลายๆคนแหละกำลังรอดูอยู่ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสในการที่จะเก็บตัวนี้เนาะนะฮะอ่ะ มาดูลำดับที่ 3 ต่อไปนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ อันนี้มาในกลุ่มของพลังงานทุกคนหรือ PTTEP หรือพี่เทพนะครับปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะครับ ตัวนี้มีการจ่ายผล 2 รอบเหมือนกันนะครับ มีเดือน 2 กับเดือน 8 มั้งไม่แน่ใจ ถ้าเกิดว่าเดือนผิดผมขออภัยทุกคนนะ คือวันนี้ผมนำข้อมูลเร็วๆอาจจะเบลอๆบ้างนะครับ ก็ เดือน 2 จ่ายอยู่ประมาณ 5.25 นะครับ แล้วก็เดือน 8 อยู่ที่จ่ายอยู่ 4.5 นะครับ ได้อยู่ที่ 102 บาททุกคน ก็อยู่ที่ผลตอบแทน 7.7% ไม่น้อยนะที่เทียบกับในหุ้นกลุ่มพลังงานเลยถือว่าเป็นตัวที่ปันผลค่อนข้างดีทุกคน แต่ว่าตัวราคาของ PTTEP ตอนนี้เองมีการปรับตัวลงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองดูก่อนละกันนะว่ามีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่านะทุกคนนะอ่ะมาดูอันที่ 4 ทุกคน บริษัทที่ 4 นะครับเดิมเป็นบริษัทที่ผมเรียกว่าโปรดปรานแล้วผมรักมากเลยเนี่ยแต่ว่าราคาตอนนี้เองเรียกว่าหนักหน่วงเหลือเกินนะครับแต่ก็ยังไปกันต่อทุกคนนะก็คือบริษัทของ United Paper หรือหุ้น UTP ทุกคนนะครับก็คือมีการจ่ายผล 2 รอบนะครับเดือน 3 ที่ 0.48 แล้วก็เดือน8ที่ 0.35 นะครับผมได้มาทั้งหมดประมาณ 1,350 บาทตีผลตอบแทนประมาณ 6.23% นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียวเรียกไม่น้อยนะใช้ได้เลยเหมือนกันนะฮะอ่ะมา ดูกันต่อในตัวต่อไปนะครับก็คือบริษัทเรียกว่าลูกรักของผมเองด้วยครับแล้วก็หลายๆคนเลยผมเชื่อว่าตอนนี้เป็นตัวหนึ่งที่แบบช่วยพยุงเซ็ตเลยนะตัวนี้นี่คือเป็นตัวที่แข็งมากแล้วก็ขึ้นมาสูงมากนะครับตัวของ Advance หรือตัวของ AIS นะ Advance Info Service จำกัดมหาชนนะครับ จ่ายผลทั้งหมด 2 รอบนะครับรอบที่เดือน2 4.61 แล้วก็รอบเดือน 8 4.87 นะครับผมได้มาทั้งหมดประมาณ 2,800 บาทนะครับผลตอบแทนนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 6.15% ทุกคนก็ถือว่าสูงทุกคนบอกเลยว่าผลตอบแทนขนาดนี้ในหุ้นราคาแบบนี้คือถือว่าสูงมากแต่ว่าบอกก่อนเลยว่ามันเป็นราคาที่ผมถือนะทุกคนนะใน 6% อันนี้นะครับไม่ใช่ราคาปัจจุบันนะถ้าเกิดใครซื้อราคาปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ราคาแบบ 6% นะตัวของ 6.15% นะครับจะเป็นราคาที่ผมถือในพอร์ตคือต้นทุนนั่นแหละนะครับไม่ใช่ตัวของราคาในปัจจุบันนะถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อราคานี้นะครับอาจจะไม่ถึง 6% นะทุกคนนะมาต่อมาเป็นหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับก็คือตัวของ KTB หรือธนาคารกรุงไทยทุกคนนะครับจ่ายผลมา1ครั้งนะครับเดือน 4 0.868 นะครับได้ประมาณ174 บาทนะก็ เทียบกับราคาต้นทุนของผมนะครับอยู่ที่ประมาณ 5.44% ของตอบแทนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะก็ถือว่าไม่แย่ในหุ้นกลุ่มของ Finance หรือกลุ่มธนาคารเลยนะครับ ก็ต่อมาอันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยคือเป็นหุ้นที่แบบ ผมเคยตั้งมั่นเลยนะ <laughs> ตั้งมั่นตั้งใจว่าอยากจะให้หุ้นเป็นหุ้นเบอร์หนึ่งในพอร์ตเลยแต่ตอนนี้ เนื่องจากด้วยเศรษฐกิจแล้วก็กลุ่มธุรกิจอสังหาเองที่มีการชะลอตัวอย่างมากทำให้ตัวของราคาหุ้นมันลงมาเยอะมากๆทุกคนนะก็หลายคนก็มองเป็นโอกาสนะบางคนก็ให้แบบอาจจะมองว่าอาจจะเป็นแบบเป็นวิกฤตก็ได้เนอะแล้วแต่คนมองนะครับก็คือบริษัทของ Land and House แล้วก็เป็นผมเชื่อว่าหุ้นตัวนี้เองอ่ะพี่หลายคนในกระทู้หรือใน Facebook เองอะครับมีการถามกันเยอะมากว่าจะเอายังไงดีเนอะก็คือบางคนก็มองว่าจะถือปันผลต่อไปดีไหมหรือจะยอม cut loss เพราะว่าราคามันลงมาเยอะมากจริงผมยอมรับว่าเยอะจริงๆนะเยอะจริงเยอะกว่าที่ผมเคยคิดไว้อีก ผมไม่คิดว่าหุ้นตัวนี้จะลงได้ขนาดนี้เหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างที่ว่านะครับเนื่องจากเศรษฐกิจมันไม่ดีเนอะแล้วก็ เนื่องจากการบริโภคมันชะลอตัวด้วยแล้วก็การปล่อยกู้ที่ยากทำให้กลุ่มอสังหาเองมันก็เล่นยากมากๆนะครับแล้วก็ราคาโดนกดดันเนาะอ่ะมา <laughs> ดูข้อมูลการปันผลแล้วกันนะครับก็มีการปันผล2รอบทุกคนเดือน5นะครับ 0.3 นะครับแล้วก็มีเดือน12ทุกคนนะ 0.15 ก็ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงก็คือจริงๆตัวของ Land House เองเนี่ยครับ ตัวปันผลของปี24เนี่ยมีแบบ ปกติแล้วครับงวด2เนี่ยมันจะจ่ายช่วงประมาณเดือน8เดือน9เนอะแต่ว่าพอปี24เนี่ย เขามาจ่ายเดือน12ทุกคนคือหลายๆคนก็แบบ ก็ระแวงแบบตุ้มๆต่อมเนี่ยว่าเขาจะจ่ายปันผลหรือเปล่านะแต่สุดท้ายก็จ่ายทุกคนก็ถือว่ายังเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลแบบค่อนข้างดีแล้วกันใช้คำว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สม่ำเสมอในทุกๆปีเนาะนะฮะก็ซึ่งผมจะได้รับผลตอบแทนของหุ้นตัวนี้เลยที่ประมาณ 5,475 บาทนะครับ โดยตีเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 5.31 นะครับผมเทียบจากราคาหุ้นนะทุกคนนะถ้าเกิดใครซื้อราคาณวันนี้ผมเชื่อว่าอาจจะได้มากกว่า 5 เพราะผมถือราคาที่สูงกว่าในตลาดตอนนี้นะฮะอ่ะมา ต่อมานะครับตัวของหุ้น OSP หรือโอสถสภาทุกคนเป็นหุ้นกลุ่มเครื่องดื่มนะครับมีการจ่ายผลมา2ครั้งทุกคนนะฮะก็มี 0.45 แล้วก็ 0.3 นะครับผมได้มา75 บาทนะครับตีเป็นผลตอบแทนประมาณสัก 4% เมื่อเทียบกับราคาที่ผมถือในพอร์ตนะทุกคนนะ ต่อมานะครับเป็นหุ้นเรียกว่าตอนแรกเป็นลูกรักมากๆเลยแต่ตอนนี้ก็ถือว่าสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับกับตัวของ OR ทุกคนแล้วก็โอกาสนะของบริษัทปตท.น้ำมันแล้วก็ค้าปลีกจำกัดทุกคนนะครับมีการจ่ายผลมา2รอบนะครับ 0.27 เท่ากันนะครับได้ประมาณสัก270 บาททุกคนผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณสัก 2.71% ในราคาที่ผมถือนะก็ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็บางคนก็มองว่าอาจจะเป็นโอกาสในการเก็บก็ได้นะเพราะราคาหุ้นลงมาเยอะมากๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ายังไงก็ทุกโอกาสมีความเสี่ยงทุกคนยังไงก็ศึกษาให้ดีก่อนแล้วกันนะครับอ่ะมาไปดูกันต่อนะฮะ ต่อมานะครับตัวของบริษัทกลุ่ม commerce นะครับเป็นกลุ่มค้าปลีกที่เป็นกลุ่มเรียกว่ากลุ่ม tech เนาะก็กลุ่มของ COM7 จำกัดมหาชนหรือ iStudio เนี่ยแหละนะครับมีการจ่ายผลมา1ครั้งทุกคนนะครับในเดือน3นะครับ 0.7 บาท ซึ่งปันผลที่ผมได้รับคือ251บาททุกคนนะครับผลตอบแทนจากพอร์ตนะครับโดยเฉลี่ยที่ประมาณ 0.42% ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับบางทีก็หุ้นกู้อาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำเนาะนะอันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เป็นหุ้นที่ มีความแข็งแกร่งแล้วกันเนาะก็คือมีการเงินที่แข็งแกร่งแล้วก็มีกำไรที่ต่อเนื่องนะครับเป็นหุ้นที่ผมว่าหลายๆคนก็จากเดิมเป็น top list เลยนะคือหุ้นของกลุ่ม Home Pro ทุกคน Home Product Center จำกัดก็คือเป็นหุ้นสมัยก่อนคือราคาเราเห็น อาจจะ14บาทเลยปะใช่ปะเห็น14ซึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าหุ้นของตัว Home Pro เนี่ยเป็นหุ้นในดวงใจของใครหลายคนเลยแหละเพราะว่าถ้าเกิดใครที่อยู่ในตลาดหุ้นมาสักประมาณสัก 3-4 ปีเนอะอาจจะเคยเห็นราคา Home Pro มาสัก14บาทก็ได้นะก็คือเป็นธุรกิจที่แบบกำไรดีนะครับผลตอบแทนดีมากๆแล้วก็มีกำไรอย่างต่อเนื่องปันผลตลอดนะครับแต่เป็นหุ้นกลุ่ม top list เลยแหละคือเรียกว่าใครๆก็อยากถือในราคาเนี่ยพอลงมามีคนเก็บตลอดแน่นอนหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่แบบ หลายคนมองว่าเป็นแบบตัวที่แข็งแกร่งมากเนอะนะฮะก็ตอนนี้เองก็ราคาลงมาค่อนข้างเยอะทุกคนนะฮะก็ ผมได้รับปันผลมา1รอบนะจริงๆเขาน่าจะจ่าย2หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมได้มาแค่รอบเดียวนะคือเดือน9นะครับก็คือ90บาทนะโดยเฉลี่ยประมาณสัก ผลตอบแทนของผมได้ประมาณ 2.06% ทุกคนก็คือจริงๆถ้าเกิดใครถือทั้งปีเนี่ยได้ตัวปันผลของกลางปีไปแล้วเนี่ยอาจจะมากกว่า 2% นะทุกคนนะอ่ะมาดูต่อ ก็ต่อมาเป็นตัวของอสังหาริมทรัพย์อีกแล้วคือผมถือหุ้นอสังหาเยอะมากนะครับเรียกว่าปีนี้เป็นปีที่หนักหน่วงเหลือเกินนะครับกับตัวอสังหานะก็เป็นบริษัทของทาง Q House หรือ Quality House จำกัดก็คือเป็นกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ทุกคนนะครับมีการจ่ายผลจริง2รอบนะทุกคนนะแต่ผมมาซื้อตอนรอบที่2ทุกคนก็คือได้แค่63บาทนะประมาณสัก 1.8% ก็ไม่เยอะแต่จริงๆถ้าเกิดใครถือทั้งปีเนี่ยอาจจะได้มาสัก 3% นะ ต่อมานะครับก็ยังอยู่ในอสังหาอยู่ทุกคนนะครับกับ Origin ทุกคนหรือหุ้น Ori ทุกคน Origin Property จำกัดมหาชนนะครับก็เป็นหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่เน้นในแนวสูงนะเรียกแนวสูงปะแนวดิ่งอะแนวดิ่งก็กลุ่ม คอนโดนะครับก็มีการจ่ายผลมา2รอบทุกคนนะครับมีรอบเดือน5แล้วก็เดือน12ทุกคน ปันผลที่ผมได้รับนะครับประมาณ267บาทนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ 1.69% ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคนนะในที่กลุ่มอสังหาปกติอสังหาข้อดีแล้วก็จุดเด่นเลยคือเรื่องของปันผลที่สูงแต่ว่ายอมรับว่าปีที่ผ่านมานะครับอสังหามีการชะลอตัวเยอะมากทำให้ตัวของปันผลเองก็ลดลงกำไรก็ลดลงด้วยนะครับใครที่จะเข้ามาซื้ออสังหาเนี่ยต้อง ทำการบ้านให้ดีเลยนะ ต่อมานะครับเป็นบริษัทที่เรียกว่า กลุ่ม healthcare แล้วกันนะครับแต่ว่าราคาหนักหน่วงมากในเวลานี้นะครับก็ ผมก็กำลังดูเหมือนกันว่าจะยังไงดีนะครับก็เป็นบริษัทของตัวของ Safe นะครับ Fertility Group นะหรือตัว Safe ตัวนี้นะฮะก็ เป็นหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับการมีบุตรเนาะนะฮะก็มีการจ่ายผลมารอบนึงนะครับก็คือเดือน5 0.15 บาทนะครับผมได้รับเงินปันผลอยู่ที่75 บาทตีเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 0.76 ทุกคนไม่ถึง 1% คือน้อยมากนะครับก็ใครที่จะซื้อหุ้นตัวนี้นะครับในแง่ของราคาปันผลเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะทุกคนนะมีตัวอื่นน่าสนใจกว่านะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวของนายหน้าประกันภัย TQM ทุกคนแต่นี่คือผมมีการที่จะสวิตช์ออกไปแล้วผมขายไปแล้วทุกคนนะผมแต่ว่ามีข้อมูลปันผลอยู่ผมก็เลยเอารวบรวมให้ดูด้วยนะครับข้อมูลปันผลนะครับก็คือ 0.5 บาทต่อหุ้นทุกคนผมก็คือได้ปันผลมา100 บาทนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานะทุกคนผมมีการจัดลำดับไว้แล้วนะครับว่าในตัวของพอร์ตผมเองนะครับใครที่เป็นผู้เรียกว่าทำผลงานดีที่สุดแล้วกันเนาะดีที่สุดนะในการเรียกว่าแจกจ่ายแบบปันผลมาให้ผมหรือเอาเงินสดมาให้ผมแล้วกันนะอันดับหนึ่งเลยก็คือ Land and House ทุกคนนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าผมถือเยอะเนอะทำให้แบบมันเยอะก็ไม่แปลกใจก็คือผมถือจำนวนหน่วยเยอะแต่ว่าตัวราคาหุ้นมันลงมาเยอะนะก็คือได้มาทั้งหมด 5,475 บาททุกคนอันดับ1เลยนะครับ ต่อมาอันดับ2นะครับเป็นตัวของ AIS หรือตัว ADVANC นะครับได้อยู่ประมาณสัก 2,844 บาททุกคนนะครับต่อมาตัวของกลุ่มบรรจุภัณฑ์นะครับเป็นหุ้นบรรจุภัณฑ์ก็ packaging นะก็คือ United Paper หรือ UTP นะครับ 1,350 บาทนะครับอันดับ4คือ Tisco นะครับกลุ่ม Finance นะครับเรียกว่า Nano Finance เนาะ นะเป็นพวกสินเชื่อนะครับ แล้วก็หุ้นอื่นๆที่ผมถือมาทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,500 บาทนะทุกคนก็คือเรียกว่า หลายตัวมากนะครับรวมกันประมาณ 1,500 คือก้อนสุดท้ายเนะก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าจริงๆใน 1,500 เนี่ยรวมเกือบ10 ตัวเลยเยอะมากนะครับก็คือ โดยสรุปแล้วนะครับทั้งหมดทั้งปีของผมเลยนะครับในปี 2024 ในพอร์ตหุ้นตรงนี้นะครับใน ที่ผมเก็บหุ้นเนี่ยตัวของ DCA มาเรื่อยเนี่ย ผมได้ปันผลนะครับอยู่ที่ 12,020 บาททุกคนเรียกว่าก็ พอใจไหมเหรอก็ถือว่าประมาณหนึ่งนะก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าก็หวังว่าปีนี้จะทำให้ดียิ่งกว่าเดิมนะผมก็จะพยายามหาข้อมูลแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะนะฮะ อ่ะแล้วก็อันนี้สุดท้ายแล้วนะครับก็คือถ้าผมมาลำดับดูแล้วเนี่ย ใครนะครับที่ถ้าเกิดสมมติผมแบบดูแล้วเนี่ย ถ้าผมถือพวกนี้เยอะเนี่ยผมอาจจะได้ผลตอบแทนเยอะกว่านี้นะก็คือ1ก็คือ SCB ทุกคนให้ผลตอบแทนที่ 9.66% ทุกคนคืออันดับ1เลยนะสูงมากสูงจริงๆคือถ้าผมถือ SCB เยอะเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวของปันผลผมอาจจะขึ้นมาเยอะกว่านี้เยอะเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้ถือเยอะนะทำให้ตัวของ Impact ที่มันเกิดกับพอร์ตอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับต่อมาตัวของ Tisco นะครับ 8.64% อันดับที่2ก็ยังเป็นกลุ่ม Finance ป่ะ Finance อันดับ2อันดับ1คือเป็นหุ้นกลุ่มแบบธนาคาร Finance หมดเลยเนาะนะครับกลุ่มที่3นะครับอาจจะฉีกหน่อยคือหุ้นกลุ่มพลังงานตัวของพี่เทพเนาะ PTTEP ทุกคน 7.7% ก็ถือว่าเป็นหุ้นกลุ่มพลังงานที่ยังมีผลตอบแทนที่สูงเนาะก็คือให้มันผลดีนั่นแหละนะฮะ อันที่4เลยนะครับอันดับที่4ก็คือตัวของ United Paper UTP ที่ 6.23% นะครับก็ถือว่าไม่แย่เนาะแต่ราคาหุ้น UTP ตอนนี้มีการลงเยอะมากจริงๆนะทุกคนนะยังไงก็ดูให้ดีก่อนละกันนะครับอันดับที่5นะครับตัวของ AIS หรือ ADVANC ทุกคน 6.15% ทุกคนนะอันนี้ก็บอกก่อนเลยนะครับว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขในพอร์ตผมเองนะครับไม่แนะนำให้ไปเอาไปอ้างอิงเนาะแต่ว่าหวังว่าจะเป็น guideline ได้ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับว่าหุ้นกลุ่มแบบ ที่ปันผลเยอะเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มไหนเนาะก็คือถ้าผมพูดดูเร็วเนี่ยผมดูเร็วเนี่ยก็คือบอกเลยว่าถ้าเกิดใครเน้นปันผลเนี่ยผมมองว่าไฟแนนซ์ก็ยังเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะ หลายๆตัวมีผลตอบแทนที่สูงนะพวกของหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยหรือกลุ่มพวกไมโครไฟแนนซ์เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับหุ้นกลุ่มพลังงานเองก็ช่วงนี้เองเป็นช่วงที่พลังงานอาจจะไม่ค่อยแบบ perform นะหรือไม่ค่อยแบบขึ้นเท่าไหร่เนาะแต่ว่าตัวของปันผลและกำไรเขาก็ยังแบบมีอย่างต่อเนื่องนะยังไงก็อยากให้ลองศึกษาให้ดีก่อนแล้วกันกลุ่มพลังงานนะครับต่อมาตัวของ packaging อันดับที่ 4 UTP นี้ก็ จากเดิมผมมองว่าธุรกิจมันแข็งแกร่งนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันลงเหมือนกันนะทุกคนไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ผมก็ยังเชื่อมั่นธุรกิจอยู่นะครับคิดว่าคงหาโอกาสในการเก็บเพิ่มเหมือนกันเนาะสุดท้ายก็คือ AIS คือทุกคนรู้ว่ามันดีแล้วเนาะก็คืองบการเงินสวยแล้วก็ค่อนข้างเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่งแล้วก็ผูกขาดนิดๆแล้วกันเนาะอ่ะทุกคนครับวันนี้ก็คงคร่าวๆประมาณนี้นะครับยังไงก็ผิดพลาดประการใดผมต้องกล่าวเอาไว้ด้วยแล้วกันใครมีข้อแนะนำหรือมีคำถามนะครับสามารถพิมพ์ไว้ข้างล่างได้เดี๋ยวทุกคนผมจะพยายามมาคุยและตอบคำถามให้แล้วกันนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับก่อนจากกันไปผมขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าตัวข้อมูลที่ผมทำมาทั้งหมดนะครับไม่ได้ ชักชวนหรือชี้นำลงทุนนะแล้วก็ไม่ต้องลงซื้อหุ้นตามผมนะทุกคนนะไปศึกษาให้ดีนะครับก็คือผมไม่ใช่คนที่เลือกถูกหรอกนะฮะเรียกว่าเป็นความชอบส่วนตัวในการเลือกหุ้นแล้วกันนะครับก็แล้วแต่จริตคนนะครับใครที่มีจริตแบบไหนก็ลงทุนให้เหมาะกับนิสัยหรือไลฟ์สไตล์เรานั่นแหละใช้คำอย่างนี้แล้วกันเนาะใช้ไลฟ์สไตล์แล้วกันนะก็ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์เราบางคนที่ชอบถือบางคนชอบเทรดก็ถือให้เหมาะแล้วกันนะก็เลือกธุรกิจที่เราเองก็เชื่อมั่นแล้วก็ชื่นชอบเนาะจะมีความสุขการลงทุนมากกว่านะอ่ะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงเจออีกทีใน part หน้าของการเก็บหุ้นของ MONEY MHEE แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กด sub ให้กับช่อง MONEY MHEE ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนฮะ